มันขาดยังวะ โอ้ย เบิ่งก่อนนี่เปียง
เขาตำไว้แล้วพริก เออ เขาตำไว้แล้ว สวัสดียามแลงครับ มื้อนี้ก็อยู่กับผมกับช่วงแลง เฮ็ดกับข้าวกับน้ำครับ เบิ่งบรรยากาศ น้องมันไปซื้อของมาครับ ไปซื้อกุ้งซื้ออิหยังมากินครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งน้องมันเฮ็ดกิน ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งกันเลย เบิ่งครับ
บิน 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 ปุ๊บ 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 ปั๊บ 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 ปั๊บ
มันได้กุ้งมาครับ ย่างกุ้ง ได้มาจักโลนี่
ไปใส่มา
หึ
เอาใบกะเพรา
ได้มาจักโล
ได้ 90 โล
ไปทานผ่านมาบ่ ไปทานผ่านบ่ เอาอย่าง โอ้ เป็นหยังอยู่
อิหยังอะ ไก่บ่นี่
สร้าง
คือบ่ย่างไปฮอด
สร้างครับ สร้าง
ไปเอาปลาคุ้งน้ำอยู่
นี่ก็เห็นอยู่ว่าอิหยัง
หน่อยโพดพ่อกินบ่นี่
โอ้โหแล้ว
บ่แก่อีก
เอ้า เราไปใส่
ครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องบ่าวโด้ Channel
เราไปเห็นสวนทางกัน เราไปใส่มา
โอ้โหแล้วครับ บ่อร่อยบ่ครับ
อ๋อ เอาข้าวสารนะ แจ้งให้ไปเอาแล้ว บอกสารนนท์ไปนะ
เอา
มาซะดู
เอาขึ้นเลยบ่นี่ บ่โด หูคุ้ย
ให้มันสุกก่อนนั่น
วันนั้นมันสิไกลๆ มันบ่
มันบ่ไกล
มันไกลแท้วะ โดนๆ ยางไปเทื่อไกลไกล จำเอา จำเอาเองจำภาษาเลย
ใบกะเพรา
เลยเนาะ จังได๋นี่ถาม โอ้ย โตแล้วพี่
นี่เดี๋ยวมันก็ให้มันสุกก่อนติ
สุกแล้ว ไก่ล้วน
แต่เขาเพิ่นปลูกหลายบ่มัน
มันก็ยังขึ้นตามธรรมชาติ
อันนี้มันปลูกบ่
นี่ นี่เอา
กะเพราป่าบ่นี่
ครับ ในมันไปหว่าน
มันไปหว่านหม่องหั้นนะ กูเห็นมันเกิดอยู่ต้นหนึ่งนั่น ใบแตกใบยางงามเลย
นะ
หม่องข้างหม่องอาบน้ำ
บ่แม่นใบกะเพรา
ใบกะเพรา
ใบอีเลิง
โอ้
ถืกเสี่ยวมันไหน ถืกเสี่ยวกับพ่อเลย
เสี่ยวกะเพราคือหยัง
ฮะ
เสี่ยวกะเพราคือหยัง
กะเพรา กะแพ้วนี่ละ
มึงเล่นมุกบ่
มึงอย่ามาหาเล่นกับพงกับแพ้วเลย ตั้งที่ของเราลังคนเลย
นะบอกแพ้วอะไรเลยนะ
ครับในยามช่วงที่เขารอเขาเฮ็ด เตรียมของเตรียมเครื่องไว้ เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งผักเบิ่งหญ้าครับ รอบๆ เบิ่งครับ มะเขือเทศกำลังออกดอกครับ กำลังงามนะครับ บักพริกกำลังงามนะครับ อีกแปลงหนึ่งครับ กำลังงามเลยครับ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งถั่วครับ นี่ก็ถึงสวนถั่วแล้วครับ นี่ครับกำลังงามนะครับ ขึ้นตรงนี้ครับ กำลังเป็นดอกครับ นี่ครับ นี่น้ำเต้าครับ ครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งน้องมาเฮ็ดกับข้าวกันครับ
มันขาดยังวะ
เอาพริกให้บ้าง
โอ้ย เบิ่งก่อนเลยเปียง
พริกเขาตำไว้แล้ว พริก
พริกยัง ขออยู่ผัดกะเพราดิ
เออ เขาตำไว้แล้ว
พริกพันปี
กูซื้ออยู่บ้านกูนะ โลตั้ง 360 ได้อยู่หน่อยหนึ่ง 2 กิโล
เอียง
กุ้งไว้อย่างเงี้ย
จะล้างกับขี่รถจากบ้านมึงมาซื้อ
ไปเบิ่ง มันอยู่บั้งไฟมืดเลยเว้ย
เฮ้ย มันถึงยังวะ
ครับ ตอนนี้เบิ่งครับ กุ้งครับ เฮ็ดย่างมาที่เรียบร้อยครับ
กะเพราทะเล
กะเพรากุ้งครับ
มากินเวลาเนี่ยป้า
ครับ คันมักคันชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวชาโด้นะครับ
ครับผม
ครับผม
ครับ มื้อนี้ก็ลาไปก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ
เฮ้ย